เดี๋ยวไปชมแม่เราวัวลานนะครับเดี๋ยว ซึ่งเป็นของ ไอ้กำนันจำลองเนาะ
ครับผม
ท่านกำนันจำลองอยู่ชื่อเป็นญาติกับเสี่ยเอ็ม นะครับกำนันเอ็มนี่แหละครับ
เฮ้ยพี่ไปไหนวะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่นั่งคุยกันก็ มีร้อยกว่าตัวนะร้อยกว่าตัว อ่าที่
มีเนี่ยพี่เจ้า
ตัวไหนตัวไหนพี่เอา
นี่นี่ นี่เนี่ยตัวกระทอนเนี่ยครับ
เนี่ยนะเป็นพี่สาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่สาวแท้ๆครับผม
นี่นะครับพี่ของไอ้เจ้านะครับอ๋อเจ้าเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ย ให้ดูไปกี่ตัวเราไม่รู้ตัวนี้ ดูไหม
อยู่นี่ประมาณ
ไล่ตัวมั้งครับ
สี่ตัวสี่ห้าตัวแล้วครับ
สี่ห้าตัวแล้ว
อืม แม่ของอ๋อเจ้าตายไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมคนนี้
เหลือเหลือตัวเดียวนี่แหละ
เหลือนี่เหลือพี่สาว
เดี๋ยวพี่สาวตัวเดียวเว้ยเนี่ยที่ อืมอืมอืม
แล้วแล้วก็มีอยู่ตัวใส่เลือดเดียวกัน
แล้วก็มี
อืม
อีนายไปไล่อีพี่ไหมล่ะ
ที่ไหนหน้าร้าน
เออนั่นนั่นนั่น
ไม่ไม่เข้าเข้าไปได้ไหม
มีไฟ
มันมันยุ่งไหมยุ่งไหม
ระวังข้อมูลเดียว
พ่อวัวพ่อวัว
อ๋อพวกมันจะยุ่งใช่ไหมโอ้อย่าอย่าเข้าเลยนะ ถ้าพวกมันยุ่ง
ก็มีนู่นนะค่ากำไรนู่นนะ
เดินวนรอบดีกว่า
นู่นนะญาติ
อ๋อพวกมันยุ่งแล้วก็ต้องผู้ชมว่าจะเข้าไปข้างใน
ใส่เลือดเดียวกัน
มันก็ต้องให้ ทีมงานนะครับ
พี่ระวังลวด
ลองไล่มาดู ตัวไหนตัวไหน
นู่นนู่นเดี๋ยวให้น้องเขาไปไล่นั่นนั่นไหนกลมกี่นั่น
อ๋อไอ้เขาเขางอนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่ เอหน้าข่าวนี่
อ๋อเนี่ยหน้าตัวนี้เหรอ
ครับผม
ไอ้ไอ้นี่เป็นอะไรนะ เป็นเป็นเป็นน้อง
นี่ น้องหรือพี่เจ้านะหรือว่ามันยังไง ใส่เลือดเดียวกันครับ
ที่ว่าสายเลือดเดียวกันนะ
ใช่เดียวกัน
คนละพ่อ
คนละพ่ออาจจะเป็นเป็นเป็นน้องกันเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวไหนด้วย
ตัวนี้ลูกประมาณสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวแล้วใช่ไหม อืมตัวผู้ตัวเมียเป็นไงบ้างอะ
ก็เขาออกไปก็ว่าดีนะ
ข้อดีใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืมเนี่ยอันนี้เขาท้องอยู่ว่าไม่รู้เนี่ย
ของ
ท้องอยู่เนาะ
ท้องครับ
ท้องคือพ่อตัวนี้เนาะ
พ่อเก่าครับตัว
พ่อ
พ่อเก่าอีกตัวใช่ไหม
ใช่พ่อผูอยู่ข้างบ้าน
อีกตัวผู้ไว้ตรงข้างบ้าน
อ๋อ
เพราะมีพ่อหลายตัว
เลย
เดินวนรอบๆกันเลยจะได้เห็นได้
อืมอืมพอได้
แล้วก็แถวนี้แถวนี้ก็แม่เก่าครับ
อ้าว ที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ครับผมแม่ก็ไม่เลิก
เขางงแม่เด็กเนาะ
ครับ
เออนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยแม่แม่เก่านี่เป็น เป็นไงผลงานลูกเขาเป็นไงบ้างแม่เดิมเดิมนะ
ก็ให้ลูกดีนะครับ
ว่า
เลย
ไม่มีเลย
ให้ลูกดีเลยใช่ไหม
ใช่
อืม อืม
เนี่ยเสียแมวลองมีผลนะ
เสีย
เนี่ยคนนี้ที่ว่าเล่นบัวด้วยกัน
อ๋อเนี่ย อ๋อที่ว่าอยู่ในทีมด้วยกันนะเนาะ อ๋อนี่
แม่แก
แม่เก่าดั้งเดิมเลยครับเนี่ยมันดั้งเดิม
น้อง
น่าจะเป็นตัวนี้แล้วมั้งแก่สุดเนาะ
ใช่ครับ
เออแก่สุดเลยอ่ะ
พี่มัน
แล้วก็
พี่มันดังมา
ดั้งดั้งวัวนมตัวนู้น
นั่นนะพี่แก้ว
อ๋อที่ว่าเขางอนตัวนั้นน่ะ
อ่าใช่ครับนั่นนะพี่
อ๋อพี่แก้วน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อท่านผู้ชมโน่นตัวด่างนั่นเดินไปแล้วเดินตามตูดตัวผู้
นายพ่อหัว
โอ้พอ
ระวังนะระวังเสียวอยู่เหมือนกัน
เนี่ยครับ
นี่นะครับนี่นะครับระวังแล้วครับเนี่ยเนี่ยครับโอเคโอเคโอเคแล้วเนี่ยครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห่วงลูกตัวนี้
ห่วงสุด
ห่วงสุดๆผู้ไม่เคย
เด้อ อืมสู้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ๆยาก
มีแต่ตัวเมียอย่างเดียว
มีอะไรตรงนี้
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนไอ้ลูกแก้วเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออเหมือนไอ้ด่างลูกแก้วเหมือนลายเดียวกันเลย
ห่วง
เออ
ไม่เคยให้เลยตัวผู้
เออเนาะ นี่ตัวเมียอย่างเดียวเลยแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไง อืมอืม
ก็
ภาวนา
แดง
ภาวนาให้ได้ตัวผู้อยู่
แต่เขาถอดตัวไหน
ตัวหลังมีขาวนั่นนะครับ แดงหน้าโพนะ
นั่นนี่นี่ทางนี้
อ๋อนั่นนั่นนั่นเขาต่อสองข้างเลยเหรอ
อ่าใช่
อ๋อจุดที่แรกท่านผู้ชมอยู่ไกล
เอ๊พี่ลองด้วย
อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
มี
ชักไปปะ
ไม่ไม่ไม่ต้องชักไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นแล้วเห็นแล้วหนูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนบอกว่าไหน เดี๋ยวมีไงเนี่ยเนี่ย
อ่าได้ได้มาละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
ตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ให้ลูกเก่งครับ
นี่นะครับเนี่ย เขาถอดนี่นะครับเนี่ยให้ลูกเก่งกันเนาะ
ให้ลูกมีผลงานไล่ตัวชุดนี้
อืมอืมอืม เนี่ยครับเนี่ย
โทรมาเนาะ
นายโผล่มาแล้วออกมาดิ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยววันแรกคือมา
แต่ก็ตอกง่ายท้องอีก
เออนะครับเนี่ยพ่อวัวค่อนข้างยุ่งพ่อวัวเป็นเหล่าที่ไหนพ่อวัวเนี่ยรู้ไหม
โคตรลาม
โพธารามใช่ไหม
คือพี่ตุ้ยมาใช่ไหม
ได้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 มาหนาเนี่ย
ได้ได้มานานแล้วครับแต่ว่าเพิ่งปล่อยลงฝูงเพราะว่าทับข้างนอกอยู่
เลอ อืม ตอนตอนนี้มีมีลูกเขากี่ตัวในเนี้ย
ในนี้ยังไม่
ในนี้ไม่มีเลย
มันไม่มีเนาะ
เพราะเพราะเพิ่งปล่อย
เพิ่งปล่อย
เพราะเขาไปไง
แล้วแล้วที่ที่อื่นเนี่ยที่อื่นอ่ะ
มีที่บ้านผมเนี่ยไฟ
อ๋อมันมีมีมีอีกฝูงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับที่บ้านผมมันมีลูกมัน
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วไปลูกเขาเป็นไงบ้างที่บ้านนะลูกดีไหม
ก็ดีครับสวยๆหลายตัวเลย
เพราะ เลอ
ออกมาก็ซ้อมซ้อมดีซ้อมดีหลายตัวเลยนะ
มันให้ ให้ลูกได้ได้
ซ้อมดีหลายตัวเลยใช่ไหม
ได้หลายท่าประกวดก็ได้
วัวเล็ก
อืมถ้าอ๋อถ้าโยงถ้าลานได้หมดอ่ะ
โยงก็ได้โยงก็ได้หลานก็ได้
อืมอืม
ก็ เอาเคยออกประกวดงวดหนึ่ง
เลอ
แล้วก็ไป พอกรรมการมาให้ปล่อยโดดเชือกขาดเลย
เลอโอ้มันยุ่งมากเลยเนาะ
โอ้ย
มันปิดครับ
ผิดด้วย
ปิดทุกคนเลยไม่สนใจ
ฟิตคน
ไม่สนใจใครเลยเว้ย
ใครเลย เจ้าของก็ปิด
อย่าให้หลุดด้วยไงเตรียมเตรียมตัวหนีเลย
อย่าอย่าได้ได้ ยุง
เออเนาะ
ยุงตัวนี้ยุง
อืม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 
แต่พอพอเก่าที่ว่ามีผลงานนั่นก็คอคอพ่อเดียวกับเจ้า
อืมพอด้วยกันลูกไข่เจ้าเลยกันเถอะ
ใช่ครับแต่ไอ้นี่ ลูกอีเขียวใช่ปะ
เขียว
ลูกลูกอีเขียวของหมอเนี่ยนะครับที่ว่าใช้เป็นพ่อกันอยู่ตอนแรก
อ๋อ อ๋อว่าเป็นเป็นแม่เดียวกันนะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ตัวนั้นก็ดีนะ
แม่เด็กก็เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
ให้ลูกผลงานหลายตัวเลย
เลอ
แกตายกันหมดมั่งอะไรมั่ง
นี่ก็เป็นรุ่นหลานเลยเนาะ
ใช่รุ่นล่าทั้งหมดเลย
รุ่นหลานทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยลูก ลูกเขาทั้งหมดเลยที่เห็นนะครับเดี๋ยว
อืม
ค่อยไปชมอยู่
อยู่ฝั่งนู้น
หลังบ้าน
หลังอยู่บ้านใหม่
พอพุง
ไกลไหม
ไม่ไกล
เนี่ย
เนี่ยบ้านใหม่
ครับเดิน
ตรงนี้
ตรง
บ้านใหม่ครับ
เลอ กี่ตัวอยู่ตรงนั้นที่ว่าอยู่ตรงนั้น
อยู่พ่อหัวตัวเดียว
อันนั้นพ่อวัวตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวคือพ่อวัวเนาะ
เอาไอโพลงฝูงก็เลยต้องแยกตัวนั้น
อืมคือคือเดนูเนี่ยเป็นลูกเดนี่เป็นลูกเขาหมดเลยอะ
อ่าใช่
แต่เนี้ย
ทุกตัวเลย
ลูกเขาหมดเลย
พอไฟไฟที่ใส่
อืม แล้วอืมเออเนาะ อืมเขาให้ลูกสวยเหมือนเนาะแต่ละตัวเนาะออกมาแต่ละตัวก็โอเคนะผมว่านะ
เลือดเลือดเพิ่งนิ่ง
เรือพึ่งนิ่งใช่ไหม
ครับ มัน
อืมมันท่าโยงก็ได้เนี่ยถ้าทางดูดูนะท่าโยงได้
มันเป็น
ส่วน
ท่า
ท่าหลาน
ใหญ่เป็นท่าลานครับ
ลานดีเดียวใช่ไหม เหรอ
แต่ลูกพ่อเนี่ยท่าโยงได้
อืม
เมื่อคืนเพิ่งเอาไปกันมาใช่ไหม
เหรอ
ใช่
เอ๊เอ๊เขามีมอสแล้วนะ
แต่ แต่มองดูเขาก็โอเคนะแต่พูดถึงท่าท่าโยงก็โอเคนะผมว่านะ
ใช่
มันหัวมันตั้งดีอะ
มีให้ลูกสวยๆหลายตัวครับปีนี้
เออลูกมันสวยนะผมว่าเราจะได้อยู่
เลือดเลือดเริ่มนิ่งแล้ว
อืมไอ้ด่างนั่นก็สวยเนี่ย อืมอืม นั่นตัวผู้ตัวเมียมันด่าง
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ใช่ไหมโอ้ โอ้สวยเนาะ
สีชอบเลย
เออบางคนก็ชอบสีเนี้ยเออสี ด่างดำนะ
ผมว่าชอบด่างครับ
เออ
ด่างดำ
อืมอืมอ่า ตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ครับครับครับติดตามผลงานนะครับวัวลาน ของ กำนันจำลองเนาะ ซึ่งให้ทางเสี่ยเอ็ม
เลี้ยง
เองเลี้ยงดูแลที่นี่นะครับ